สั่งไม่ยากนะครับเพื่อนสั่งไม่ยากนะครับ วิธีการติดต่อนะครับ 093 นะครับ 601707 อะไรสักอย่างนะครับ ที่สามารถโทรได้นะครับ และก็นะครับเห็นไหมครับ สวยงามขนาดนี้โบราณขนาดนี้หายากขนาดนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญ50 กาญจนานะครับ50 กาญจนานะครับเหรียญนี้นะครับ50 สตางค์ เหรียญนี้นะครับ 5 บาทเท่านั้นเองนะครับ พร้อมจัดส่งเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่อนุพงศ์นะครับ สั่งกันเข้ามานะครับ ที่สำคัญก็คือเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ ก็คือนะครับแพ็คนะครับ อันดับที่หนึ่งเราก็จะใส่ซองแบบนี้เนาะ ใส่ซองแบบนี้เลย ใส่ซองแบบนี้แล้วก็ปิด ปึ๊บ แล้วก็ใส่กล่องไซส์ A อีกหนึ่งครั้งขออนุญาตซูมหน่อยเนาะ ซูมแบบนี้เลยไม่ใช่ซูมเข้าสิต้องซูมออกโอเคครับ เราก็จะซูมออกแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่แบบนี้เลยครับผมพร้อมเดินทางแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับ เพียงอย่างเดียวที่วิธีการนะครับ ต่างกันที่เดียวก็คือวิธีการตรงเนี้ย เพื่อนๆว่าติดต่อยากจังหยิ่งจังเลยร้านนี้ ไม่หยิ่งแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ ตีไม่หยิ่งนะครับ เพื่อนๆโทรเข้ามาทุกสายนะครับ ได้ออกรายการนะครับ เกือบทุกสายเลยครับเพื่อนๆได้ออกรายการนะครับ เกือบทุกสายเลยนะครับ ย่อจอกลับมานิดนึงฮะโอ้ย่อผิดอีกแล้ว <laughs> เอาเป็นว่านะครับ สนใจนะครับ ทักมานะครับ ติดต่อนะครับ พูดคุยนะครับ ราคาจะซื้อจะขายนะครับ ยินดีนะครับ เหรียญละ5 บาทไม่แพงครับเพื่อนๆ เหรียญละ5 บาทนะครับ ส่งจริงนะครับ ซื้อจริงขายจริงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีในออเดอร์ในเนี้ยด้านหลังเนี้ยจะมีออเดอร์ท่านหนึ่งจะมาขายตอนแรกอาจจะมาขาย500,000พอรู้ว่าติขาย5 บาทอ่ะขอซื้อแทนนะครับ ติดต่อมาทางเนี้ยบึ๊กแล้วบอกเนี่ยเหรียญ1 บาทกาญจนา500,000 บาทใช่ไหมผมไม่ใช่นะครับ ติขายนะครับ5 บาทนะครับ พี่เขาก็เลยรับ20 เหรียญเลยนะครับ รับ20 เหรียญเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือเสร็จเป็นหนึ่งเจ้าแล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่อนุพงศ์นะครับ จากแม่อายนะครับ แม่อายเชียงใหม่นะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ